มาครับ ไปครับผม กูอยากตบแมงกะพรุนเมื่อกี้ขอฟาร์มเวลหน่อย กูว่ากูอาจจะได้เสียตังค์กับเกมเกมนี้ว่าแต่คงต้องสะสมตังค์ให้มันมีระดับหนึ่งก่อนมาละมาครับ ไปเล่นใหม่ครับ เห็นเขาบอกว่ามันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไม่ place objective ไว้แบบมั่วๆด้วยนะ มันเป็นแบบสุ่มๆเอา เฮ้ย อันนี้อะไรเก้าอี้ gaming gear <laughs> เหมือนเก้าอี้ gaming gear เลย เฮ้ย มีธงด้วยสินะ นี่ไงป้อมปืนสุดน่ารัก เมื่อกี้มันอยู่สู้กับบอสจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยเมื่อกี้ยังโหด อันนี้ระดับง่ายสุดแล้วนะครับ ที่เลือกระดับง่ายสุดไม่ใช่อะไรเพราะว่าอยากลองคาบแมงกะพรุนดู อันนี้อาจเป็นคลิปที่2ในการเล่นฟรีของ Risk of Rain 2 ในครั้งนี้นั่นเอง เดี๋ยวดูภารกิจก่อน ภารกิจคืออะไร อ๋อเหมือนเดิม โอเค มันก็คือเกมเดินหน้ายิงที่แบบว่าไม่โดนนะครับโอเค เรายังปิด crosshair เหมือนเดิมนะครับ อะไรของพวกมึงเนี่ยเชียเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นจิ้งจกที่สามารถแปลงร่างเป็นทีมอเวนเจอร์ได้ไง ยังโหด เฮ้ยสวัสดีครับ แตก แล้ว <laughs> damage เพิ่มตรงไหนอะและอัพ stat ตรงไหนล่ะจอร์ดกดเชียร์เลยได้มั้งอะมึงไปดู interface ดิไอ้ควาย มีกด ping น่ะ What the fuck โอ้โอ้ใจเย็นนะนักคิน ก็กูกดตัว Q แล้วไม่เห็นมีอะไรเลย นี่ เฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับผม มันคือจิ้งจกใช่ไหมวะ จิ้งจกที่ใส่ชุดออกกำลังกายแบบเมื่อปี 90 เนอะ <laughs> ชุดมันจะเป็นหนังๆแบบนี้ หน้าตาของเขานี่คือแบบว่าดูดิกูจะฆ่าบอสได้ไหม ระดับง่ายสุดแล้วเนี่ย จบคลิปนี้กูไปแล้ว เฮ้ยเยเคมีอันนี้ด้วยวะ Capsule Corporation ให้ฟรีด้วยวะ เฮ้ยขอด้วยดิ ทำไมเก็บไม่ได้วะ หรือต้องฆ่าเจ้าของก่อน พวกเจ้าคือเจ้าของแคปซูลนี่เหรอ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ อุปกรณ์ gaming gear มาจากไหนแล้วเราอะเย้แค่กิ้งโชว์สักหนึ่งผลงานเพลง ในเมเปิลเราขี่เมฆโชว์ด้วยโฮยองนะครับ งงงไอสัตว์งงงงงง <laughs> เอ้าเชี่ยแล้วของที่กู drop มาเมื่อกี้หายหมดเลยเหรอทำไมมีแก๊สโซฮอล91ติดตีนอยู่แล้วก็มีเห็ดหลินจือเกาะไหล่อะอะไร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 ไอชิ feeling แม่งผุดขึ้นมาจากดินเหมือน Killing Floor 2ที่ไอ้คลอสแม่งปีนขึ้นมาจากท่อเลยวะแม่งตลกใช่ไหมเราจะ active เลยได้ไหมหรือว่ายังไงเราก็ต้องหาของก่อนเราต้องฆ่าจิ้งจกเหล่านี้ให้สิ้นซากใช่ไหมเฮ้ยสวัสดีครับนี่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 แตกไอ้ควายไอ้พวกบนหัวนี่น่ารำคาญมากเลยนะมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรมากจากเดิมเท่าไหร่นะไอ้นี่เกิดอีกอะเหมือนมันไม่มีธาตุป่ะวะถ้าเป็นระดับง่ายสุดใช่ไหมเมื่อกี้มันมีธงมีธาตุอะไรไม่รู้ไอ้ตัวนั้นแม่งเป็นแบบอะไรเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่กิวอควาแมนอะไรเงี้ยแม่งอยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ยโคตรโกงกูเน้นทำ mission เหรอเอาแล้วของที่เราไปเปิดเมื่อกี้มาหายหมดเลยเหรอ มันก็รู้สึกวูบนิดนึงนะที่ของหายแต่ มันก็ดีนะ ใช่ มันจะได้ grinding ใหม่ดีอ่ะสนุกดี เฮ้ยโดนไหมปุ๊บเฮ้ยโดนว่ะโอเคเฮ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ยแบบกว้างเหนียวนะ25 บาทมับ คือได้สิ่งใดกันเฮ้ยครับซูมคอร์ปอเรชั่นสปินฟาเตอร์โอ้วิ่งเร็วขึ้น 100% สวัสดีครับนี่อะไรของมึงอะไรของมึง <laughs> เฮ้ยมีน้ำอีกแล้วเนี่ยท่าน้ำเนี่ยคืออะไร ไอ้ไงควาย หน้ายุบเกมมิ่งไอ้สวัสดีครับแม็กคลีเกมมิ่งมับเขาให้เต็มหน้าเกมมิ่งมีอาวุธระยะประชิดไหมเอาตีนถีบหน้าอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนฟาคายสี่เอาตีนถีบเกาะอะไรอะไรอะไรพี่อะไรครับ ไปไปซะมึงกูกะอ่านคลิปเดียวนะเนี่ยแม่งเสือกเพลินโทษที เกมก็ดี มันก็ต้อง record <laughs> อยากเล่นตัวละครอื่นอะ เฮ้ยมันวิ่งเร็วขึ้นจริงว่ะเยเค Energy Drink Boomer อันนี้มันคือได้เงินฟรีใช่ป่าวะ แล้วเมื่อกี้มันมีเป็นเหมือนแบบว่ามีคอลลาเจนโผล่ขึ้นมาด้วยอะไรอะไร <laughs> กูชอบไอ้จกว่ะ อันนั้นอะไร เฮ้ยคิงโช มันวิ่งบนน้ำได้หรอ25 บาทเปิด มับได้เป็น อะไรอะ The Cube Find a black hole the draw enemy เหมือนมันเป็นไอเทม passive มันเก็บมาแล้วมันเหมือนธงเมื่อกี้ สู้ๆไปสักพักแม่งจะปักธงแล้วพอเราอยู่ใน barrier เราจะแบบ strange ขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ Doctor Strange อะไรเงี้ยเฮ้ยสวัสดีครับปังไม่โดนนะนั่นนะปุ๊บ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  ตัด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  แล้วไอ้พวกใบเมเปิลเดินได้เนี่ยมันทำอะไรได้วะเอ้ามันก็มีธาตุเหมือนกันนี่หว่า อ๋อดูว่าง่ายสุดไม่มีธาตุ แล้วมันง่ายกว่าเดิมตรงไหนอ่ะ แต่เมื่อกี้มันเห็นมีเรื่องเปอร์เซ็นต์ของการ regenerate เลือดอะไรพวกนี้ง่ายกว่าแล้วมั้งเพราะว่าเมื่อกี้ระดับเฮ้ยสมุดแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ยมันเก็บดีหรือไม่ดีอะไอ้เมื่อกี้มันเก็บแล้วมันเหมือนแม่งเลือดลดเลยอะ ขอเปิดของหน่อยครับมับเขาให้กูรวยนี่ครับ player บ้านรวยเย้เคได้แว่นแล้วสุดยอด แว่นของทอมครูซแล้ว stun grenade นี่ใช้ยังไงวะ นี่ไงเจอป้อมปืนกูหน่อยบ้านกูรวย <laughs> เปิดแล้วเปิดเปิดเปิดโอเค stun grenade กดไงหรอกดตัว Q ป่ะ เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้กูกดตัว Q แล้วอยู่ดีแม่งก็สร้างหลุมดำขึ้นมาอ้าวไอ้ควายเสร็จกูเรียบร้อยปุ๊บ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 แล้วมันอยู่ได้นานแค่ไหน อยู่ได้ทั้งวันเลยปะ อะไรอะหายแล้วเหรอ เฮ้ยโกงอยู่นะแล้วมาดูดไอ้แมงกะพรุนได้ไหมเฮ้ยสวัสดีครับ <laughs> นี่อะไร เฮ้ยโดรนฮิวอ่ะเยสเคใช่โดรนฮิวปะเห็นเป็นรูปพยาบาลอ้าวแล้วมันบินหนีไปไหนอะ เฮ้ยกูมาทำอะไรที่นี่วะฉันมาทำอะไรที่นี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยเล่นคนเดียวยังสนุกเลยนะเว้ยไม่ต้องนึกถึงแบบ คนที่แบบมีเพื่อนเยอะๆแล้วเล่นกับเพื่อนนะแม่งสนุกแน่มันเล่นได้มากสุด4คนเนาะอันนี้คืออะไร ดวงวิญญาณ Ghost Online เหรอ Detonate enemy on kill เฮ้ย Will on the whip ไอ้เหี้ยทำให้นึกถึง skill ของไอ้นี่เลย skill ของไอ้ตัวอะไรวะโปเกมอนไอ้ตัวโปเกมอนไฟสีแดงอะไอ้เหี้ยมันชื่ออะไรวะ ไลคูนปะวะไอ้สัส ไม่ใช่ตัวอะไรสักอย่างอะที่มันสามารถเดินได้ด้วยครับ เอ้ายิงโดนตูดมอนตายเลยเหรอมันแรงว่ะ ถ้าฆ่าเสร็จอ๋อนี่ไงฆ่าเสร็จแล้วมันจะระเบิดเหมือน skill ไฟบัคคีลุงพ่อสองเลยวะ นั่นไงมันจะระเบิด แล้วเมื่อศัตรูที่อยู่ใกล้ๆโดนระเบิดนั่นก็จะ stun ลง <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้เฮ้ยเกมมันยิงง่ายจังอะ กูเปอร์เซ็นต์ยิงพลาดกูน้อยมากเลยนะตอนเนี้ย คือเงินมันจะเข้าตัวเราเลยใช่ปะวะ จิ้งจกแอโรบิกลิซ่าแอโรบิกนี่อะไรอะไรอะไรเออนายุไปมึง ต้องหา teleport ให้ครบให้หมดใช่ปะเฮ้ยอันนี้เมื่อกี้กูได้แว่นตามากูยังไม่ได้อ่านสรรพคุณแม่งเลยอันนี้คืออะไร เหมือนจะเป็น เฮ้ยมีแก้วกาแฟด้วยเหรอ อันนี้เต่าคืออะไรอ๋อมันเป็น enemies Gain the temporary barrier on kill เมื่อฆ่าเสร็จเหมือนจะได้ barrier ธาตุป่ะใช่ป่ะไม่รู้ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอ๋อนั่นโดนกูนี่หว่าเอ้าศัตรูไปไหนหมดอ่ะ มันเกี่ยวกันไหมว่าเอ้าเกิดตรงนี้อีกแล้วพ่อโชคดีไปนะเจ้าไม่ได้เกิดตรงที่มีโดรนอยู่นะแต่ครับอ๋อนี่ไงได้ barrier แป๊บหนึ่งเมื่อฆ่าเสร็จ แล้วก็เราก็จะไม่ได้รับ damage จากตรงนั้นใช่ไหม มันสนุกดีนะคนเดียว กูเล่นได้ทั้งวันอย่างเงี้ย จึบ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  แต่ต้องเปลี่ยนตัวละครหน่อยเนาะเอออยู่กับตัวละครเดิมนานๆมันจะแบบง่วงๆหน่อย จึบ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 อะไรอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพี่เฮ้ยเอ้าไอ้ควายกูสากิ้ง หมดกันแรงที่อุตส่าห์สะสมมาเพื่อกดชิปเฮ้ยอะไรของเจ้าวะนี่ โดรนฮิวมันทำอะไรได้วะมันก็ฮิวเรา อะไรของมึงเนี่ยเกิดมั่วซั่วไปหมด แตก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  หา กำลังหาสิ่งที่น่าสนใจณตอนนี้เฮ้ยสวัสดีครับกิ้งกือฮือตึบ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 อะไรอะไรของมึงอะไรของมึง มึงตบกูดิเนี่ยมึงแน่จริงมึงตบกูมึงฆ่ากูดิ <laughs> อ๋อมีเหรียญลุงเหรียญใหญ่ด้วยใช่ไหมเปิดแป๊บคืออะไรครับเปิดมาให้กูมันคืออะไร เฮ้ยคืออะไรอ่ะเก็บทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ อ๋อไอชี้ต้องเปลี่ยนเว้ย โอ้ยเค อ๋อเป็น skill ของโทนี่สตาร์คอินดัสเทรียลเยเค แล้วยืนตรงนี้เลยได้ไหมกดใช้แล้วใช้อีกอ๋อไม่ได้เหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะโทนี่สตาร์คอินดัสเทรียล รำลึกถึงโทนี่สตาร์คเฮ้ย เฮ้ยไม่โดน มับอุ๊ยงงใครยิงกูวะ <laughs> <laughs> ยังโกง แล้วโลกนี้อยู่ตรงนั้นตรงนั้นเฮ้ย โดนไหมโดนไหมไอ้เชี่ยโดนป่าวะ ถ้ามันโดนมันจะยี damage ใช่ปะ ปับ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 เต็มหน้า Stark Industrial ใช้ไม่ได้หรอ ทำไมใช้ Stark Industrial ไม่ได้หรอ แต่ชอบไอ้อันเมื่อกี้ที่มัน ได้ orb heal อะ เท่ดี จะใช้ Stark Industrial เออนี่ไง Stark Industrial ปุ๊บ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 โหแล้วโดนเยอะอยู่นะ เอาอันนี้เปิดแล้วเฮ้ยทำไม barrier อยู่นานจังอ๋อโอเคฆ่าหลายตัวแล้วมั้งเมื่อกี้ น่าจะใช่นะเฮ้ยอะไรเนี่ยมีสีแดงด้วยเย็ดเข้สวัสดีครับ อะไรเนี่ยพวกการ์ดอนไงเนี่ยโอ้เชี่ยแม่งเดินเป็นไฟด้วยโอ้โหยังโกง ทำไมเจ้าถึงโกงจังโอ้แล้วแม่งยิงอย่างทีนี่มันฮักทีลูกคอสองเนี่ย ยิงอย่างเยอะ อย่างเงี้ยผมมีธงครับอะไรของมึงอะไรของมึง ชอบไปตัวนี้วะ skill นั้นเอาไว้ยื้อระยะเวลาได้อยู่นะ เฮ้ยยิวว่ะยิวว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเฮ้ยนี่คืออะไร อันนี้คืออะไรสวัสดีครับ อ๋อ monster ตายซากศพ เฮ้ยกูทำอะไรวะเนี่ยมันชอบเดินเดินเดินเพลินว่ะ กดใช้มันเท่ดีนะแต่ตอนนี้ยังไม่ใช้มันเหมือนเข้ากล่อง <laughs> เหมือนแบกส่งเข้ากล่อง Make it receive after ก็เป็นพวก buff heal อะไรทำนองนั้นละมั้ง หลังจากฆ่าเสร็จก็จะได้รับการ heal อะไรทำนองนี้ก็ดีนะ เมื่อไหร่กูจะได้ตีบอสวะเนี่ยกูอยากตีบอสมากเลย ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิป2ไปแล้วกันครับ กะเล่นแป๊บเดียวแม่งเสือกเพลินไงโทษทีว่ะเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะสวัสดีครับ เฮ้ยเยเค คอปเตอร์ไม้ไผ่ว่ะ <laughs> คอปเตอร์ไม้ไผ่เขาเรียกว่าอะไรเอาคอปเตอร์ไม้ไผ่ติดแก้วเยตูดอ่ะเฮ้ยเยติ <laughs> แก้วเยตูด <laughs> อย่างโหด ข้าน้อยสามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไอ้ข้างล่างแล้วลงไปไม่ได้ใช่ป่าวะ อะไรอะไร <laughs> ชอบแกล้งไอ้ตัว spawn วะ เฮ้ยคอปเตอร์ไม้ไผ่ทำอะไรได้อะ มันบรรจุชาเขียวไว้เหรอ เอาไม่โดนเหรอบ้าไม่โดนได้ไงกันปุ๊บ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  ยังโหด ผมว่าผมก็เปิดหมดแล้วนะเฮ้ยป้อมปืนยังอยู่เลยว่ะโกงจัง เยเค เฮ้ยวิ่งเร็วอีกเหรอ หรือมันก็เท่านั้นนี่อะไร เฮ้ยได้อะไรอะโซ่แซ่กุญแจตวน move fast out of combat อ๋อเคลื่อนที่เร็วโอ้โหวิ่งอย่างเร็ว ชิบหายกลายเป็น The Flash เล่นไปเล่นมาจะกลายเป็นอเวนเจอร์เอาแล้วเนี่ยแม่งอย่างโกงครับ อะไรอะไรโอ้โหเชี่ยคราวนี้มันมาแบบ multiplayer ว่ะ อ๋อไอ้เชี่ยเรามี support จากทาง airship เว้ย <laughs> โอ้ไอ้เชี่ยคอปเตอร์ไม้ไผ่จากแก้วเยตูดมันทำงี้ได้นี่เองสุดยอดไปเลยครับผมเออเรียบร้อยร่วงครับ เฮ้ยคอปเตอร์ไม้ไผ่เพิ่มอันหนึ่งว่ะ เฮ้ยมี2ตัวเลยเหรอ มี2ตัวเลยป่ะ เย็ดเข้ support ทางอากาศอย่างดีครับ ครั้งนี้เราไม่มี heal ครับแต่เรามี support ทางอากาศจากแก้วเยตูดคอปเตอร์ไม้ไผ่จากเขาเรียกว่าอะไรโดราเอมอนอ่ะ อย่างโหด โหไอ้เหี้ยกูไม่ต้องยิงแล้วมันยืนเฉยๆมันก็ตายหมดแล้วน่ะ support หน่อยครับ support หน่อยครับ <laughs> เฮ้ยสนุกดีนะ กลัวเกมมันตันว่ะเฮ้ยไอ้เชี่ยมีดอกไม้ฟรีด้วย ท่านเดซี่ very healing โอ้โห healing มันเยอะมากเลยว่ะครั้งนี้มันเหมือน support แบบ support เลือดเราเยอะจัง แล้วมันขึ้นอยู่กับตามดวง เกิดไกลไปป่ะพี่เมื่อไหร่มึงจะเดินถึงกูเนี่ยถามจริง damage กูไม่ขยับเลยเหรอวะกูว่าไม่กูเพิ่มเหรอ ตายให้กูขอร้องโอเคขอบคุณครับ อุ๊ยอะไรอะไร ข้างล่างนั้นลงไปยัง อย่าแย้มนะไอ้หนู วิ่งเร็วมากครับตอนนี้เคลื่อนที่ธรรมดาเคลื่อนที่ธรรมดาก็เร็วอยู่นะมันสับขายิกอยู่อะตึ๊ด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  วิ่งอย่างเร็ว <laughs> ยังกระใส่รองเท้าเฮเดสเลยวะเฮ้ยข้างล่างนั่นแหละ กล่องไงไอ้ควาย เฮ้ยลงไงวะโอ้เจ็บเจ็บยิวหน่อยยิวหน่อยสหายเฮ้ยอะไร นี่ไง Stark Industrial <laughs> เฮียอย่างโกงอะ Stark Industrial แล้วมันก็ยังบินไปบินมาอยู่ด้วยนะ เฮ้ยมันจะบินไปบินมาอยู่เรื่อยๆจนกว่าจะเจอศัตรูที่แบบเอาไว้ตบหัวกระบาลมันเนี่ยอย่างโกงครับ อะไรอะไร ปิ้วปั๊บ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 เริ่มยิงไม่โดนละ มีคอปเตอร์ไม้ไผ่มาเริ่มยิงไม่โดนละ มึงใกล้ไปปะเนี่ยจะขอลายเซ็นแล้วไงไอ้หนู แพงนะเว้ยลายเซ็นกูอะ ไม่ใช่เอามือจดนะเอาตีนจดสวัสดีครับเฮ้ยอะไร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  <laughs> ทำเป็นโดดไอ้ควายกูไปละ ฟืบ ไปแล้ว JK ตึบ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 วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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  เหมือนแก๊ปเลยสัตว์ แบกข้าวผัดปู เฮ้ยนี่อะไรอ่ะสวัสดีครับเปิดแป๊บเศษตังสินะอนาคิน ตรงนี้ไม่ได้ยิงไอ้ควายนั่นตายอะครับเฮ้ย <laughs> มาพร้อมกับ support แนวใหม่เดี๋ยว เฮ้ยสวัสดีครับ แม็กคีปุ๊บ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 เพิ่งเกิดมาจะตายซะแล้วไอ้หนู ถ่ายรูปสักหนึ่งผลงานเพลงดิโอเค ไม่ได้เราต้องถ่ายรูปเราเป็น user stream ที่ใช้ F12 ได้คุ้มค่า stream มากๆนะครับ ค่าใช้ F12 เรานี่ประมาณล้านกว่าบาทได้เลย <laughs> พี่ครับกูมาทำอะไรที่นี่วะ เฮ้ยสวัสดีครับผม เต็มหน้าอุ้ยอะไรใครยิงกูเฮ้ยสวัสดีครับนี่แม็กคี ยังโกงมี boost damage ไหม บางทีมีความรู้สึกว่ากูไม่อยากได้ damage 11 หน่วยทุกครั้งทุกครั้งในการยิงแบบเนี้ย เฮ้ยกูมาทำอะไรที่นี่วะ เกมมันเหมือนงงๆนะแต่มันก็มันถามว่างงไหมมันก็งงแต่บางทีมันก็ไม่งง กูก็งงตัวเองเหมือนกันว่ะปุ๊บ แม็กคีครับ เฮ้ยมันต้องทำอะไรวะ ไอ้แดงๆนั่นอะไรอ่ะอ๋อ The Cube Stark Industrial ตุบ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  โอ้โหโอ้โห มันจะบินอยู่เรื่อยๆเลยนะใช่ไหมถ้าเกิดเราคาดเดาไม่ผิด มันก็จะบินของมันอยู่งั้นจนกว่ามันจะเจอศัตรูที่คู่ควรต่อการโดนตบ ขึ้นยังไงวะครับ ต้องไปที่บ่อน้ำพุร้อนเจโจสิงฉือ เฮ้ยทำไมคอปเตอร์ไม้ไผ่ไปยืนข้างบนนะ ทำไมไอ้หนูนั้นเขาไม่กลับมา กิ้งกากิ้งกือนี่ ไปละหวังว่าจะขึ้นถึงไหมเนี่ย ถึงละโอเคถึงสวัสดีครับ โอ้โห มันทำให้เราเพลินขึ้นมาอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะกับการที่มันปิด crosshair ได้ เฮ้ยผมว่าผมก็เปิดหมดแล้วนะ แล้วมันต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ มันขึ้นได้หรือเปล่าเหอะ นั่นสิ ขึ้นได้ไหมอาจจะหรือเปล่า เฮ้ยมันก็อาจจะขึ้นของมันได้อยู่นะ ทะลึ่งไอ้สันดาน มันขึ้นได้เหรอวะ กูวิ่งเร็วมึงยิงไม่โดนกูหรอก ลองวิ่งไปฝั่งนู้นสิ คลิป2ครับไปคลิป2เลยครับผม เอา item แรกเหรอเอา item แรกแล้วเปลี่ยนเป็นอ๋อเอา item อ๋อมันคือเอา item พิเศษมาแลกให้กลายเป็นวิ่งเร็วขึ้น มันจะวิ่งเร็วขึ้นจากเดิมไหมหรือมันก็เท่านั้น โอ้แต่มันวิ่งเร็วมากเลยนะ เฮ้ยกูต้องทำอะไรต่อวะงงเหมือนกันนะ ลองเปิด Objective ดูดิ จะดู Objective ทีก็ต้องมาเปิดอย่างเงี้ยนะ มันมีเกจระดับ Easy กับ Medium ด้วยวะคือมันจะพอผ่านแมปไปสักพักมันจะกลายเป็น Medium อะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะกูโฟกัสที่เกมอยู่เริ่มยิงไม่โดนแล้วนะครับ อะไรครับพี่ Stark Industrial ครับ โอ้ พยายามจะ try hard ในการหลบพลังโจมตีของไอ้ห่านเนี่ย เหมือนมันกดวิ่งเลยไม่ได้เหรอวะพอยิงไปสักแป๊บหนึ่งอะเนี่ยมันวิ่งเลยไม่ได้มันต้อง break down แป๊บหนึ่งอะ โอ้มันก็ยิงโดนอยู่นะบอทมันก็ไม่ได้โง่อะไรอะมันก็ยิงโดนตลอด อ๋อโอเคต้องใช้อันนี้ เฮ้ยมอนมันเริ่มเยอะแล้วว่ะ ตอนแรกนึกว่ามอนแม่งจะไม่โถมแบบระดับ medium คอปเตอร์ไม้ไผ่อย่างเยอะครับแล้วไม่มีคนฮิวตลอดด้วยนะ เราไปทางไหนต่อ เฮ้ยไปทางไหนวะแบบนี้งงว่ะ <laughs> อะไรของเขาวะ เด็กส่งเข้ากล่องมาแล้วครับ ตึบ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 โอ้โหวิ่งอย่างเร็วเย็ดเข้ กูว่ากูก็เดินไปทั่วทุกที่ที่มีคอนเน่แล้วนะนี่ยังไม่ได้ไปเหรอนี่อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเหรอ What the fuck is this? Hell no คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเหรอ พ็อปเหรอ พ็อปเหรอหุ้ยโดนฮิวเพิ่มอีกอันนึง กูได้โดนฮิว 2-3 อันแล้วเนี่ย ไอ้เชี่ยเหมือนเปิดดราก้อนบอล 7-8 ลูกเลยครับ ถ้ามันจะฮิวเยอะขนาดนี้ ผมต้องทำอะไรวะ มันจะมีคำถามติดอยู่ตรงนี้ตลอดเลยคือกูต้องทำอะไรวะ นี่เหรอ อันนี้เหรออ๋อไอ้ควายมึงก็เดินอยู่ตั้งนานไม่ได้แหกตาดูเลยตรงนี้ ผมว่าผมน่าจะซ่อโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเย็ดเข้ทำไมนึกถึงบอสนี้เลย ชิบหาย Stark Industrial กูใช้ไม่ได้ ทำให้นึกถึง monster ในเนี่ยอะไรนะStar Trooper ไอ้ที่มันแบบ ที่มันพ่นแบบลำแสงเลเซอร์ได้เฮ้ยเราพอสู้บอสได้อยู่นะ damage 31รู้สึกดีที่ไม่ใช่เลข11ครับ เย็ดเข้มีเดอะบีด้วยซาบี Stark Industrial กูใช้ไม่ได้ เราต้องยืนอยู่ข้างในเหรอ อ๋อเราต้องยืดที่ใช่ไหม Stark Industrial โอ้โอ้ชิบหายกูเหยียบ เยลลี่ปีโป้ เฮ้ย มันทำอะไรวะมันจะทำอะไรวะกูงงกับมันมันจะทำอะไรวะ มันสู้ยืนสวดมนต์อยู่เหรอ กูมี support เยอะเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหมั่วอยู่นะมั่วอยู่นะเกมแม่งมั่วอยู่ กูมันจะมั่วไอตอนได้ปลุกบอสขึ้นมาจากหลุมศพนั่นแหละ ฆ่าลูกน้องมันก่อนที่พวกมันเยอะว่ะ แตกครับเรียบร้อยฮ่าฮ่าเสร็จกูเอา item มาให้กูซะดีๆไอ้หนู เฮ้ยยังไงก็ต้องยึดต่อว่ะ คือการที่มันยังไม่เสร็จถึงแม้จะฆ่าบอสได้ก็ยังไม่เสร็จหมายไม่ได้หมายความว่าจะมีบอสตัวที่2ด้วยป่ะ โอเคโดนอยู่ครับเหมือน damage เราเพิ่มแล้วมั้ง หวัดดีสหายเดินทำอะไรกันน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้หวัดดีครับผม Queen Gland Recruit a Beetle Guard เยสเคมี Beetle Guard ด้วยได้เกาะเป็นเหมือนเกาะเขาเรียกว่าเกาะผึ้งเหมือนจะเป็นขนตูดผึ้งอะไรประมาณนี้ครับน่าจะดีอยู่ เฮ้ย นายยืนไกลไปไม่ได้เขายิงกันอยู่ตรงนี้มึงไปยืนอะไรตรงนู้นวะน่ะนี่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  คือถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันก็จะแรงอะไรอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนไม่โดนเอ้าไอ้เหี้ยพวกกู <laughs> กูก็ยืนยิงซะเป็นปีเลยฮะ เย้เคกูก็นึกว่าศัตรู ก็เห็นแม่งหันหน้ามาทางเราแล้วแม่งก็ทุบพื้นแล้วเมื่อกี้กูก็กลิ้งหลบแต่กลิ้งหลบไปในทางที่แม่งศัตรูแม่งโดน damage ด้วยนะเว้ย กลิ้งเพื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เลอะเทอะจัดกด Achievement complete teleport event เยสเคทำเสร็จแล้ว มันได้แค่นี้ว่าเด็กส่งเข้ากล่องอ่ะกลับบ้านละ feeling แม่งเหมือนไอ้นี่เลย Mega Man Zero Four ใน Game Boy Advance อันนี้มา map ใหม่เลยเหรอ อ๋อถ้าไปต่อเลยก็จะได้ของมาต่อเลยใช่ป่ะสวัสดีครับ มีน้องด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยคือเหี้ยอะไรใส่หมวกแล้วแว่นมีแว่นตาด้วย อย่างเฟี้ยว ตึ๊ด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 เด็กส่งเข้ากล่องครับเด็กส่งเข้ากล่องเฮ้ยเฮ้ยล็อกแรกล็อกแรกไอ้เหี้ยเหมือนตำรวจจะตรวจ <laughs> เจ๋งว่ะสนุกดีนะ Stark Industrial เมื่อกี้จะใช้ Stark Industrial เท่าไหร่ใช้ไม่ได้ เฮ้ยอ๋ออันนี้ศัตรูแล้วเหรออ๋อโอเค เหมือนฆ่าบอสตัวนั้นแล้วก็จะมาโผล่ในทวีปบอสตัวนั้นเหรอ มีพวกคอยทุบพื้นให้ด้วยว่ายังโกงครับ เฮ้ยเอาประมาณนี้แล้วกันครับคลิปที่2ประมาณนี้แล้วกัน อาจจะได้ซื้อเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันประมาณนี้อาจจะได้ซื้อนะเฮ้ยเกมมันเพลินดีนะสนุกดี ให้แล้วมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ใส่หมวกอากาศใส่แว่น47 บาท แตก อู้อะไรของมึงเนี่ย อย่ายิงกูเยอะกูกลัว แตก มีไหด้วย อุ้ย เอ้า ชิบหายตัวดำเลยกู แล้วของมันก็มาโอ้โหของมันมาเยอะมันมาหมดเลยเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่จากแก้วเยตูดนะครับอย่างโหด สุดตีนเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะโอ้ยมีป้อมปืน ผมรักป้อมปืนเกมนี้แม่งสนุก อ้าวกูเปิดแล้วเหรอ มีแจกเงินฟรีมีแจกเงินฟรี เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวไปละ เดี๋ยวลองวิ่งหาของ map นี้ดูดิมันจะได้อะไรเพิ่มเติมมาว่าตอนนี้ที่เราเห็นคือมีโดรนฮิลจาก map เดิมใช่ปะ และตอนนี้ เมื่อกี้ฆ่าเป็นมันได้เป็น Queen Grant มา ฆ่าไอตัว monster Star Trooper อ่ะแล้วแม่งได้ Queen Grant มาเนี่ยเป็นไอตัวน้องน่ารักเนี่ยที่กูยิงแม่งเกือบตายตอนแรกอ่ะ เฮ้ย เที่ยวที่แล้วมีให้แลก Capsule Corporation ครั้งนี้มีแลกแว่นตาวะ แลกมา ชึบ เอาแว่นมา Change the critically strike dealing double damage แย่แค่จัดว่าเท่อยู่นะครับผม ได้ double damage เหมือนเป็นอ๋อนี่ไงเป็นสีแดงๆใช่ปะ Stark Industrial ครับตุ้ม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 เย้แค่อย่างโกงตายหาหมดโอ้อย่างโกง อยากได้ออฟสีแดงเอ้ยอยากได้ออฟสีเขียวอะ มันให้ feeling เหมือนตอนเล่นใน <laughs> God of War ใน Play 2ไอ้สุด ตึบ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 นี่อะไรเอ่ยเฮ้ยเยเค อันนี้อะไร คอปเตอร์ไม้ไผ่แก้วเยตูดเหมือนเดิมใช่ปะ อันนี้อะไรเอ่ย Bandolier Change on kill drop an ammo pack and reset all skill cooldown เยสเค ลด cooldown ลงอะไรประมาณนี้เหรอ โอเคอยู่ นี่อะไรเอ่ย มีธง มีงง เอางงแล้วกัน เปิดงง เปิดงง เออ เปิดไม่ได้ไม่มีตังค์เหรอ ชิบหายตังค์หมด เอื้อ เรียบร้อย สวัสดีครับ อยากลองเปิดงง ขอลองเปิดงงแล้วกูไปละ Stark Industrial ครับ ปึ้ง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  ฆ่ามอนได้ ได้ reset โห แม่ง heal แบบ <laughs> ทำไมต้อง heal ตรงตูดด้วย heal ตรงอื่นไม่ได้ไง โอ้โห แม่ง OP เกิน เปิดครับ เอ้า ไอ้ควาย กูจะเปิดอันนู้น โอ้โห stun grenade แล้ว stun grenade มาใช้ไงวะ แล้วเราใช้ item พวกนั้นยังไง อ๋อ item อยู่นี่ แล้วเราจะหยิบมันมาใช้งานยังไงอะ อ๋อ มันโชว์บอกหมดเลยเว้ย แต่มันรุงรังว่ะ กูไม่ชอบอะ แล้วมันมี crosshair อีก มันทำให้กูเล่นอึดอัดอะ กูไม่สนุก ไม่ enjoy เฮ้ย อะไรวะ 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 เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ อ๋อ โอเค มันมีเพื่อนมา โกงอยู่นะ เฮ้ย เหมือนวิ่งเร็วมันจะหายไปจาก map ที่แล้วแล้วว่ะ เออ มันเป็นวิ่งปกติแล้วเนี่ย มันเป็น buff เฉพาะที่หรอ stun grenade ใช้ยังไง เปิดได้ยัง เปิดมา โอเค ได้เป็นอะไรเอ่ย Personal shield generator gain a recharge shield เยสแค่มี shield ว่ะ ครั้งนี้เหมือนเป็นแบบเหมือนเยลลี่ปีโป้ติดอยู่ที่ตัวเรา เฮ้ย อันนั้นอะไรอะ prop เหรอ item แม่งเจ๋งอยู่ครับ เฮ้ย ข้างบนนั้นอะไรอะ ขึ้นได้ป่ะ เฮ้ย อยากขึ้นมาข้างบนนั้นว่าขึ้นได้ป่ะวะ โอ้ มันฮิวทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะว่ะ แม่งฮิวแม้กระทั่งน้อง มันฮิวน้องด้วยอะ เจ๋งอยู่ ไอ้เชี่ยตอนแรกกูนึกว่าเป็นน้ำผึ้ง แบบฮิวได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ ถูกไหม คืออะไรครับ หมับก็ให้ Counter Slug Leveling Heal เอาไซ โอ้โห ฮิวเยอะมาก คำว่าฮิวนี่เยอะมากเลยนะ นี่อะไรอะ โดน Star Wars โอ้โห ต้อง400บาท ที่จริงมันตัดคลิปจบได้ตั้งนานแล้วนะ แต่ว่ามันไปเจอของใหม่แล้วมันก็ต้องทำให้มีเหตุผลมากพอในการที่จะอัดต่อ เราต้องฆ่ามอนได้400บาทเพื่อเปิดไอ้สิ่งเมื่อกี้400บาทนะครับ โหถึกจังวะ น้ำแข็งเหรอ เฮ้ย น้ำแข็ง น้ำแข็ง โอ้โห ดูท่าแข็งมึง ท่าแข็งโคตรเหี้ยเลย ท่าแข็งแม่งคือท่าแข็งเกม200บาทอะ ก็คือสมกับท่าแข็งมาแล้วอะ ไอ้เชี่ยพวกน้ำแข็งแม่งโคตรเหี้ยครับ Stark Industrial ครับ ตอนนี้ยังหาปุ่มไม่เจอเลยวะ อ๋อบางตัว มันทำให้เราระแวงเหมือนกันนะ ไอ้ที่มันเป็นทุบที่พื้นแล้วเป็นแท่งๆออกมา กูนึกว่าศัตรู อันนี้กูเปิด 400 บาทได้ยังอะ โอเคเฮ้ยเปิดอะไรหรอ เหมือนมันเป็นเปิด barrier แล้วอย่างอูของเทพมากเลยตอนนี้ ถึงแม้มันจะยังไม่มี orb ของเครโทสก็เหอะก็ยังโอเคอยู่นะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ คือเชี่ยอะไรเมื่อกี้ มีหนอนพุ่งออกมา เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย อะไรวะคืออะไรวะ กูติดพิษเหรอ เฮ้ยกูโดนเชี่ยอะไรตำตีนก็ไม่รู้ว่าดูดิมันติดตีนผมอยู่นะครับ เฮ้ยโดนฮิวหน่อยโดนจะตายแล้ว เอ้ยเอ้ยตัวแดงแล้วตัวแดงแล้วฮิวหน่อยเร็วไอ้หนู ไอ้หนูฮิวกูเออขอบคุณครับ กูจะฮิวนึกว่าพรุ่งนี้ สตาร์อินดัสเทรียลครับปึ้ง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  นี่ไงไอ้พวกตัวน้ำแข็งนั่น ระเบิดไหมเออนี่ไงระเบิด โอ้โหแล้ว barrier แม่งกว้างอยู่นะ แม็กคีแม็กคีเจอแม็กคี เยอะ เกือบโดน น้ำผึ้งโอเคประมาณนี้แล้วกันครับเฮ้ยสนุกดีนะแม่งเพลินอยู่เอเค มันก็เกมเป็นเกม simple simple นะไล่ยิงแล้วก็เก็บ item สะสมเงินจากการฆ่ามอนแล้วก็ไปปลด item เจ๋งๆมา รู้สึกว่ามันไม่ OP ดีในช่วงที่แบบว่าตัวละครเราตายแล้วเราเล่นใหม่อะไรเงี้ยของแม่งจะไม่มาแต่ถ้าเป็นผ่านด่านมันก็ของก็ยังอยู่ สนุกดีครับโอเคตามนี้เอเคของอย่างเทพมีแว่นตาด้วย <laughs> น่ารักจัดประมาณนี้แล้วกัน Risk of Rain 2 ครับเกมฟรี ในช่วงเดือนเมษาครับผม